สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันนี้พาทำสเต็กหมูพริกไทยดำกับสูตรซอสพริกไทยดำทำเองที่บ้านทำกินได้อร่อยด้วยจ้า สเต็กหมูวันนี้นะคะ เรากินกับผักย่างค่ะ เราก็มาเตรียมผักไว้ก่อนเลยนะคะ มีเห็ดแชมปิญอง มะเขือม่วง ซูกินี่ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มีพริกหวานด้วยค่ะ ในส่วนของซอสพริกไทยดำนะคะ เตรียมหอมหัวใหญ่ซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ เล็กๆ เล็กได้เท่าไหร่ก็ดีนะคะ แล้วก็เห็ดแชมปิญองก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ อันนี้ในส่วนของเครื่องปรุงที่เราจะเอาไว้ทำน้ำซอสนะคะ นี่นะคะเนื้อสำหรับทำสเต็กค่ะ สเต็กหมูมี 4 ชิ้นค่ะ จริงๆเราก็กินแค่ 2 นะคะวันนี้ นี่จ้า เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ สเต็กหมูพริกไทยดำ น้ำเกรวี่ทำง่ายๆ ซอสพริกไทยดำ แต่เราจะใส่ เห็ดแชมปิญองด้วยนะคะวันนี้ สเต็กบ้านนี้กินไม่เหมือนกันนะคะ ใส่เนยซะเยอะ <coughs> คุณสามีนะคะจะกินสเต็กสุก สุกแบบสุกแห้งๆ ส่วนวันกินสุกกลางๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทำ2สูตรเลยค่ะ สูตรน้ำซอสนะคะ ก็จะใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ คือประมาณ 3 ช้อนชานะคะ ต่อน้ำ2 เดซิลิตร ต่อน้ำ2ถ้วยตวงนั่นเองนะคะ กินไม่เหมือนกันเราก็เลยจะเริ่มจากคุณสามีก่อนค่ะ กระทะ1อันนะคะ จะ ทอด ของคุณสามีก่อนแล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ให้มันสุกแห้งๆ แล้วส่วนเรานะคะ ก็ ทอดผักไปพลางๆค่ะ แล้วก็ค่อยเอาหมูลงตอนที่ ผักทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ เพราะว่าวันกินแบบสุกกลางๆค่ะ สุกเหมือนกันนะคะ สุกแห้งแบบ ไม่เหนียวนะคะ ส่วนคุณสามีต้องแห้งๆเลย แล้วก็ที่สวีเดนนะคะ ที่เมืองนอกแหละ เมืองไทยก็น่าจะมี เขาจะมีพวกเครื่องปรุงผงปรุงแบบนี้นะคะ อันนี้ผงสเต็กอยู่แล้วค่ะ ส่วนผักเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนสุกนะคะ คุณสามีกินผักไม่กี่อย่างค่ะ ที่เห็นอยู่นี่น่าจะเป็นของเรานะคะ เขาจะกินปาปริก้าค่ะ พริกหวาน ก็เดี๋ยวค่อยเอาของคุณสามีลงทีหลังค่ะ เพราะว่าเขาต้องเอา หมูของเขาไปใส่เตาอบอีกค่ะ ให้มันแห้งๆนะคะ ส่วนของเราคือถ้าทำแบบนี้ทุกอย่างจะสุกพร้อมกันนั่นเองค่ะ จ้า อันนี้ชิ้นของเราเองนะคะ ของวันเองค่ะ มีเดียมนะคะ ของคุณสามีใส่เตาอบไปแล้วค่ะ ในขณะที่รอเนื้อสุกนะคะ เมนูนี้นี่เรียกว่า ค่อนข้างใช้เวลาเลยค่ะ มันก็จะเอาหอมกับ เห็ดที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะคะ เอาลงมาผัด กับเนยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ใส่ พริกไทยบด ใส่เยอะๆค่ะ ชอบเผ็ดนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดค่ะ เอาลงไปผัดตอนนี้มันจะได้หอมๆนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ เอาแค่ให้มันลอยอยู่บน น้ำซอสแค่นั้นเองค่ะ <coughs> ตอนนี้เริ่มมีกลิ่น ผัดต่อก่อน เดี๋ยวไหม้ ผัดให้ต้นหอมหอมใหญ่มันเป็นชิ้นใสๆค่ะ ไฟกลางๆนะคะตอนนี้ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วนะคะ เติม แป้งอเนกประสงค์กับน้ำค่ะ และนม 2 ลิตรเหมือน 2 ถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ 2 เดซิลิตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปนะคะ ตอนนี้เราปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เท่านี้เองนะคะ น้ำซอสฝรั่ง ปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ นมค่ะ เราปล่อยให้เคี่ยวนะคะ ตอนนี้จะได้สีแบบนี้ พี่ๆน้องๆเห็นไหมคะ สีน้ำตาลธรรมชาติ ถ้ามันน้ำตาลยังแดงไม่แรงพอนะคะ ก็ให้ใช้ซอสแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆซีอิ๊วนะคะ แต่ว่ามันเป็นซอสที่ทำให้น้ำเกรวี่เป็นสีน้ำตาลค่ะ อยากได้น้ำตาลแค่ไหนก็เติมเท่านั้นนะคะ นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวให้หอมมันเละนะคะ สักประมาณ 10 นาที เฮ้ย นานเกิน นานเกิน 5 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ หมูของวันขอปิด สุกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ มีเดียมแบบนี้ มีเดียมแบบเกรียมๆนะคะ ผักเน้นผักเยอะๆค่ะของเรา ผักจะล้นจานหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จานวันนะคะ ของคุณสามีต้องรอเนื้ออบค่ะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ โอ้ย เรามาชิมกันจ้า นี่แหละค่ะ น้ำซอส แบบนี้นะคะ ทำง่ายๆ อร่อยค่ะ อร่อย คุณสามีบอกว่าผ่านนะคะ ปริมาณหรือความอร่อยของอาหารฝรั่งเนี่ย มันอยู่ที่เกลือกับนมว่าเราเนย เกลือ นม ว่าเราใส่แบบเพียงพอไหม เรียกว่ายังไงล่ะ ใส่แบบ ปริมาณมันเหมาะสมกันไหมนะคะ ส่วนวันกินเค็มเติม ขอเติมเกลืออีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ก็ข้นๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ซอส อันนี้เป็นซอสเห็ดหอมพริกไทยดำเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสพริกไทยดำเห็ดแชมปิญองของเรานะคะ ลองทำทานกันค่ะ อันนี้คือจานของคุณสามีค่ะ เขากินเท่านี้นะคะ ผักเท่านี้ค่ะ เราก็ราดน้ำซอสลงบนมะเขือเทศ <laughs> มันฝรั่งต้ม โอ๊ย พูดผิด นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า เป็นอย่างไรบ้างคะ ลองทำทานกันนะคะ ส่วนจานของเราจ้า แน่นๆ เราเน้นปริมาณค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยงนะคะ วันกินผักเยอะค่ะ คือถ้าไม่กินผักก็ไม่อิ่มแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ลองทำทานกันนะคะ สเต็กซอสพริกไทยดำเห็ดแชมปิญองจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคเคล็ดลับวิธีการทำอาหารฝรั่งง่ายๆ ซอสพริกไทยดำ สเต็กหมู น้ำซอสพริกไทยดำเห็ดแชมปิญองนะคะ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้พาทำอาหารฝรั่งโฮมเมดกินที่บ้านกันจ้า เท่านี้นะคะง่ายๆก็ได้กินสเต็กซอสพริกไทยดำฝีมือตัวเองแล้วจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ถ้าชอบ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ บ๊ายบาย